ไอเสมา
ไกลหรือไม่หญิงเรไร
เสมา
ไม่หญิง
คุณอ้ำคุณพาผมมาอยู่ไหนวะเนี่ย
โบราณสถานพี่ ที่สันป่าตอง
นี่ไงเสมา
<laughs> อันนี้ไก่ชน
เอ้าสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
กินดีอยู่ดีครับผม
ที่เชียงใหม่ด้วยนะจ๊ะ เอาตอนนี้เอาอีกทีนึงสิตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยผมงงไปหมดแล้วคุณอ้ำ
อยู่ที่อำเภอสันป่าตองวันนี้เนี่ยโบราณสถานนะครับอีกหนึ่งที่ที่ถือว่าสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะเขาเรียกว่าอะไรครับคุณอ้ำครับ
ใช่ นี่คือเวียงท่าการนั่นเอง
โอ้โหเยี่ยมมากๆคุณผู้ชมครับบรรยากาศดีๆนะฮะเหมือนกับหลุดออกมาอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลย
นะครับผม ใช่ไหม
นะฮะ
วันนี้พาคุณผู้ชมนี่มาเที่ยวกันนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านมาแถวๆทุ่งเซี่ยว
ครับผม ครับ
สันป่าตองนี่นะ
อ่ะ
แวะได้ป้ายชัดเจนนะครับเวียงท่าการนะครับผม
เวียงท่าการนะครับอ่ะพอหอมปากหอมคอนะครับแนะนำสถานที่ตอนนี้ที่เราอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้คุณอ้ำ ผมมีอะไรเด็ดๆมาฝากคุณอีกแล้ว
ที่ว่าเด็ดนี่คืออะไรฮะ
ปกติเป็นคนความจำดีหรือเปล่า
เป็นเลิศชั้นหนึ่งครับ
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
ตอนเด็กๆคุณแม่ให้กินกล้วยบดกี่คำ
สองคำ
โอ้โหจำแม่นขนาดนั้นเลยแต่คุณแม่แอบ SMS มาบอกผม
ทำไมฮะ
ผิด คุณแม่คุณให้กิน3คำครึ่ง
มีครึ่งด้วย
เห็นไหม ความจำคุณไม่ดีอีกแล้วคุณอ้ำเห็นไหมเนี่ย
แม่ผมไฮเทคโนโลยีขนาดนั้นเลยฮะ
อ่ะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ทั้งคุณอ้ำและคุณผู้ชมครับผมจะมีท่าบริหารสมองกระตุ้นความจำมาฝากคุณอ้ำกัน
ครับผม เคล็ดลับใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่ะสาธิตเลย
พร้อมหรือยัง
พร้อมฮะ
นับ1 ถึง 10เป็นไหม
เป็นครับผม
1
2 4 7
3 5อ้าวทะลึ่ง <laughs> ดีๆ1 3
2 4
5 7 9 โอเคแสดงว่าคุณอ้ำทำได้นะครับไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมครับท่านี้เพียงแค่คุณอ้ำมีนิ้ว
6 8 10 ครับผม ฮะ
โชว์นิ้วให้ผมดูซิ <laughs> นิ้ว มีนิ้วนะครับ ชูนิ้วชี้ขึ้นมา2นิ้วแบบนี้
ชูนิ้วชี้นะครับ
1เอา 2 เอา3เอา 4เอา 5 โอ้โหเก่งมากนี่รู้ไหมคุณอ้ำท่านี้ที่ผมให้คุณทำเนี่ยนะครับมันช่วยกระตุ้นความจำนะครับช่วยทำให้สมองสั่งการซ้ายขวาเนี่ยมันเกิด
1 2 3 4 5 นะ ครับผม ฮะ
balance หรือว่าเกิดสมดุลกันและอีกอย่างนึงเนี่ยมันป้องกันโรคนิ้วล็อกด้วย
โอ้โห
ไม่อีก
ต้องหัด นะครับ
1 2 3 4 5ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณน้ำไปบำบัดนิ้วก่อนนะครับด้วยช่วงอร่อยป้ายทองของผมวันนี้อยากทานอะไรดี
ครับผม เอาทานมาสันป่าตองก็ต้องทานอาหารแถวสันป่าตองสิครับ
เอาแบบง่ายๆไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มาเที่ยวที่นี่ต่อ
ง่ายๆโอเค
งั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปทานอะไรง่ายๆแถวสันป่าตองในช่วงอร่อยป้ายทองเอาทำ1
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม
4
เอาสี่
เอา5 ไปบำบัดนิ้วก่อน
ห้า
ช่วงอร่อยป้ายทอง เราจะมาแนะนำร้านอาหารที่สะอาด รสชาติอร่อยระดับป้ายทองกันครับ นั่นก็คือ 1. เป็นร้านที่ได้รับป้าย Clean Food Good Taste จากกระทรวงสาธารณสุข 2. เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการร้านอาหาร เรื่องอาหารปลอดภัย วิธีการล้างผักอย่างปลอดภัย วิธีการตรวจสอบสารปนเปื้อนในผักผลไม้ การหุงข้าวกล้องและประโยชน์ของข้าวกล้อง 3. มีการใช้พืชผักปลอดภัยในการประกอบอาหาร และมีการล้างผักด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนตก่อนนำมาปรุงประกอบอาหาร 4. มีผลิตภัณฑ์ข้าวกล้องบริการลูกค้าในร้าน 5. มีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพ
มาวันนี้ช่วงอร่อยป้ายทองนะครับออกจากในเมืองเนี่ยมาไกลกันซะหน่อยนะครับผมอยู่ที่สันป่าตองครับวันนี้มีทีเด็ดอยู่ที่ร้านข้าวแกงโกจุนนั่นเองนะครับซึ่งในช่วงนี้อร่อยป้ายทองต้องมีเมนูสาธิตดูซิว่าร้านข้าวแกงโกจุนที่สันป่าตองเนี่ยนะครับจะมีเมนูอะไรอร่อยๆมาฝากพวกเรากันบ้างเชิญด้านในครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้าของร้านนะครับข้าวราดแกงโกจุนนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือโกจุน
ครับ
แน่นอนนะครับไม่ผิดตัวนะฮะ
แน่นอนครับไม่ผิดตัวครับ
ชัดๆเลยนะครับ
ชัดๆเลย
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงครับคุณโกจุนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องอาหารสุขภาพนะครับผมก็ขอแนะนำร้านข้าวแกงโกจุนนะครับ
นี่ไง นี่แหละครับวันนี้ได้เจอโกจุนตัวเป็นๆโอ้โหนี่เดินทางมาไกลนะครับเพื่อที่จะมาตามหาโกจุนเลย
ครับ ครับ
ก่อนอื่นครับอยากทราบครับโกจุนครับ
ครับ
ว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยจุดเริ่มต้นของร้านข้าวแกงโกจุนเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
ผมก็เริ่มต้นมาตั้งแต่พูดง่ายๆว่าขายมาประมาณ40กว่าปีแล้วครับตอนนี้
40 กว่าปีแล้วเหรอครับ
ครับ
งั้นย้อนไปตอนนั้นประมาณปีพศอะไรฮะ
ก็อยู่ประมาณ 23 หรือ นั่นนะประมาณนั้นนะ
ประมาณปี 23 ซึ่งผมยังไม่เกิดเลยนะครับตายแล้วนานมาก
23ครับ 23นานมากจุดแรกก็ขายข้าวหม้อแกงหม้อเป็นขนมจีนมั่งเป็นอาหารพื้นเมือง
ๆครับ ครับ
ต่อมาเราก็ปรับปรุงใหม่เปลี่ยนรสเปลี่ยนชาติ โดยเฉพาะแกงพริกแกงอะไรพวกนี้
ฮะ
ทางร้านผมทำเองไม่ได้ซื้อจากที่อื่นมาทำนะฮะ
ครับผม
พอใช้สมุนไพรที่เป็นจริงทุกอย่างไม่มีสารปนเปื้อนชนิดอื่นที่
ครับ
ปนอยู่ในน้ำพริก
ไม่มีสารปรุงแต่งว่าอย่างนั้นเป็นสมุนไพรล้วนๆเลย
ต่างๆไม่มีครับ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลย
นะฮะ
ที่เราได้รับป้ายทองไอ้ Clean Food Good Taste Gold เนี่ย
ครับผม
เมื่อปี 2534 แต่ว่าอบรมตั้งแต่ปี 2532 ใช้เวลานานมากครับ
ครับ อือหือ ครับผม
ผ่านขั้นตอนการอบรมแต่ละครั้งเนี่ย ต้องเที่ยวไปเที่ยวมานะฮะแต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคืองบของสสสสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขาก็
ครับ
มีงบอุดหนุนให้เป็นค่า
คอยสนับสนุนนั่นนู่นนี่อย่างนี้นะครับ
เบี้ยเลี้ยงมั่งอะไรมั่งนะเราก็ยินดีเราก็สละเวลาไปแต่มันก็คุ้มค่ามันได้ผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างมา
ครับ ครับ ต้องมีเมนูนะฮะที่เอาไปนำเสนอทางสาธารณสุขแล้วก็ได้รางวัลอร่อยป้ายทองมานั่นคือเมนูอะไรครับคุณลุงครับ
คือเป็นเมนู ปลาดุกสมุนไพรผัดกรอบนะครับ
นี่เลยคุณผู้ชมครับปลาดุกสมุนไพร
ผัดกรอบ
ผัดกรอบ
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้แหมมาบุกที่ร้านข้าวแกงโกจุนทั้งทีนึงเนี่ยนะครับเมนูนี้ก็เป็นเมนู Clean Food Good Taste Go หรือว่าอร่อยป้ายทอง
ครับ
ผมขออนุญาตครับโกจุนครับสาธิตเมนูนี้ให้ผมดูได้ไหมครับ
ได้ครับเราพร้อมเสมอเพราะเป็นวิทยาทานสำหรับแม่บ้าน ที่ว่าตั้งใจอยากจะดูว่าปลาดุกสมุนไพรที่ได้รับป้ายทองเนี่ยเขาทำกันยังไงขั้นตอนเป็นยังไง
ครับผม นี่แหละ ครับ
เดี๋ยวสักครู่ท่านก็จะได้พบกัน
ครับผม
สาธิตการทำปลาดุกสมุนไพรให้ท่านได้ชม
ครับผมตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับเมนูสาธิตกับอร่อยป้ายทองปลาดุกทอดกรอบสมุนไพร
ครับ ครับ
ลุยกันเลยครับ
ลุยเลยครับ
นี่ตอนนี้เราบุกมาที่โต๊ะทำครัวว่ากันง่ายๆนะครับคุณลุงอุตส่าห์ช่วยเซตกันมาขนาดนี้
ครับ ครับ
เราจะเริ่มต้นตรงไหนครับกับปลาดุกทอดกรอบผัดอะไรนะฮะ
ผัดสมุนไพรกรอบ
นี่ไงปลาดุกทอดผัดสมุนไพรกรอบนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
เอาลุยกันเลยดีกว่าวันนี้เรามีเชฟกิติมศักดิ์มาด้วย แนะนำก่อนครับคุณลุง
อันนี้คือภรรยาผมนะครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ
ชื่อ ป้าบัวแก้ว
ป้าบัวแก้วเรียกพี่บัวแก้วดีกว่ายังสาวอยู่เลยนะครับอันดับแรก
ครับ พี่บัวแก้วยังสาวอยู่เลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเรียกน้ำมันร้อนเดี๋ยว
เราจะเริ่มจากตรงไหนครับตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อน
ตั้งน้ำมันให้ร้อน
ครับผมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมีปลาดุกตรงนี้เนี่ยเห็นว่าคุณลุงเนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาดูส่วนประกอบอื่นๆนะครับที่วันนี้จะทำ
ส่วนประกอบอื่นๆมันก็
ปลาดุกผัดเผ็ดกัน
รู้สึกว่าจะมีพริกแกง
ครับผม
หอมแดง
ครับ
ไอหัวกระชาย
หัวกระชาย
แล้วก็
ใบมะกรูดซอย
ใบตะไคร้
ตะไคร้ครับผม
หอม
ครับผม
และใบมะกรูดใบใหญ่เครื่องปรุง
ครับผม ครับ
ผักชีฝรั่งพร้อมพริกกระเทียม
ครับผม นี่ก็หั่นตระเตรียมไว้เรียบร้อยน้ำปลา
น้ำปลา ใบโหระพาทำผัดกรอบ
นี่ไงนะครับอ่ะ
ตอนนี้
หลังจากนั้นตอนนี้กระทะร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้ำมันร้อนแล้ว เอาปลาลง
พี่แก้วของเราก็ ใส่ปลาลงไปเลยโอ้โหดูครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยมันเดือดปุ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 ดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับเราก็รอให้ปลากรอบก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้ปลาดุกของเราเนี่ยก็กรอบนะครับ
ทอด
หอมน่ารับประทานหลังจากเสด็จน้ำมันไว้ก็พักไว้ตรงนี้ก่อนตอนนี้โอ้โหคุณพี่แก้วกำลังทำอะไรครับคุณลุงครับ
ตอนนี้กำลังผัดใบกรอบ
ใบกรอบนี่คือใบอะไรครับ
ใบโหระพาครับ
ใบโหระพานะครับ
โหระพา
ปั๊บ
ตอนนี้
ครับผม
ก็เอาพริกแกงลงคั่ว
พริกแกงลงคั่วเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห
พริกแกงลงคั่ว
เสร็จปั๊บนี่ไงนี่ไง
เสร็จแล้วหัวกระชาย
bye bye ลูกได้ไปตามเพื่อนแล้วนี่กระชายตามไป
ไม่ไป
นะฮะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผักชีผักชี
นี่ไง อันนี้ก่อนเลย
นี่นะครับ โอ้โหตอนนี้กลิ่นเริ่มมาคุณผู้ชมครับ
พร้อมกันเลย
กลิ่นของพริกแกงที่เราคั่วเองกับมือนะครับตอนนี้กำลังคลุกเคล้าไปปลาลงไปคลุกเคล้าครับคุณผู้ชม
ครับ
นี่ แน่นอนครับแม่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับปลาดุกทอดกรอบสมุนไพรสำหรับเมนูนี้เดี๋ยวผมกับโกจุนขออนุญาตไปชิมกันนะครับเดี๋ยวพาไปชิมกันสักหน่อย
ครับ ครับ
นะฮะเราเสิร์ฟมาพร้อมกับผักที่เป็นเครื่องเคียงนะครับรวมถึงนี่ด้วยพระเอกของเรานั่นคือข้าวกล้องแม่ส่วนรสชาติจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวไปชิมกันครับ
ข้าวกล้อง
วิธีล้างปลาให้สดให้หมดเมือกและกลิ่นคาว วิธีที่ 1 ล้างน้ำเปล่าธรรมดา แต่เน้นที่ความแรงของน้ำ วิธีที่ 2 ล้างด้วยน้ำผสมเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วตามด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง วิธีที่ 3 ล้างด้วยการนำมะนาว ฝานเป็นชิ้น มาถูที่เนื้อปลา
มา คุณลุงครับตอนนี้ชักจะอดใจไม่ไหวแล้วเพราะว่ากลิ่นหอมมากๆขออนุญาตชิมเลยก็แล้วกันนะครับกับปลาดุกทอดกรอบสมุนไพรนั่นเองนะครับ
ครับ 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 ครับ
ก็ต้องทำตามที่คุณลุงบอกนี่นะครับชิ้นโตๆเลยนะครับทานข้าวกับทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆที่เป็นข้าวกล้องด้วยแม่มันดีต่อสุขภาพจริงๆนะครับ
ข้าวกล้อง
นี่ มันต้องทานแก้มกับผักด้วย ที่คุณลุงบอก
ครับ
โอ้โหนี่คือใบนะฮะ ใบโหระพา
โหระพา คือจะทำให้
มันช่วยทำให้รสชาติของเจ้าตัวนี้มันชูขึ้นมาเลยทีเดียวมันหอมกลมกล่อมในปากนะครับ
ชูขึ้นมา ครับ
ก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้โกจุนนะครับช่วยฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าอยากจะมาทานเจ้าเมนูนี้เนี่ยอร่อยป้ายทองเนี่ยนะครับที่ร้านโกจุนเนี่ยจะต้องมาอย่างไรกับปลาดุกทอดกรอบสมุนไพรอย่างนี้เชิญครับโกจุนครับ
ก่อนอื่นถ้าว่ามาจากเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ก็ใช้ถนน หมายเลข108เชียงใหม่สู่อินทนนท์
ครับ
นะครับ ซึ่งร้านผมก็ตั้งอยู่ กิโลเมตรที่ 29 นะฮะ
ครับผม
29 เลยจาก 29 มาประมาณสัก100 กว่าเมตรก็จะเห็นอยู่ทางซ้ายมือ
ครับผมมีเบอร์โทรศัพท์ไว้สักนิดนึงไหมครับเผื่อคุณผู้ชมจะโทรมาสอบถามเส้นทางอะไรอย่างนี้
ครับ มีครับมี ถ้าเป็นโทรศัพท์บ้านก็ 053 829 373 ถ้าเป็นมือถือของผมก็
ครับผม
089 914 1994 ครับ
ครับผมสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยป้ายทองกันที่ไหนติดตามในรายการกินดีอยู่ดีที่เชียงใหม่เดี๋ยววันนี้ขอโซ้ยเจ้าปลาดุกทอดกรอบสมุนไพรก่อนดีกว่าลุย
สำหรับร้านไหนที่ได้ชมช่วงอร่อยป้ายทองไปแล้วนะครับอยากจะเข้าร่วมโครงการแบบนี้บ้างติดต่อได้ที่แผนงานพัฒนาเครือข่ายการตลาดพืชอาหารปลอดภัยจังหวัดเชียงใหม่หมายเลขโทรศัพท์ 053-210-146 ครับ
เห็นไหมพี่ด้านนอกเนี่ยเป็นโบราณสถาน
โอ้
ส่วนด้านในเนี่ยมีโบราณวัตถุให้ได้มานะครับศึกษาข้อมูลด้วยนะครับ
โอ้ โอ้โหนี่เขาทำได้เนียนมากเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบจำลองใช่ไหมของโบราณสถานใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับผม
นั่นไงขนาดโอ้โห
ใครฮะ
ไลไก่เขายังทำเลยอะ ละเอียดจริงๆนะเนี่ย
เออ แหม
นี่แล้วพูดถึงช่วงของผมเป็นไงฮะถูกใจคุณน้าไหม
เออผมชอบปลาดุก
อร่อยป้ายทองปลาดุกทอดกรอบสมุนไพร
ปลาดุกหอมหอมนะฮะ
สุดยอดนะครับทานได้ทั้งตัวเลยนะครับเขาหั่นมาเป็นชิ้นพอดีคำไม่มีก้างด้วย
ครับผม ฮะ
นี่แหละคือทีเด็ดนะฮะ
อืม
อ่ะพูดถึงเรื่องอร่อยป้ายทองไปแล้ว
ครับผม
ทวนความจำกันหน่อยดีกว่าก่อนจะจบรายการเนี่ยมันมีอีกตั้งหลายเบรกนะครับทำได้หรือยังฮะ
แหม มาทดสอบผมมาดิ
1 2 3 4 5 เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ไง
จริงๆเนี่ยอาจจะยากสำหรับคุณอ้ำไปผมมีอีกท่าหนึ่งบริหารสมองกระตุ้นความจำนะครับป้องกันนิ้วล็อกเหมือนกัน
มีหลายท่าด้วยเหรอครับ
ลองดูไหมลองดูไหม
อ่ะลองดูลองดู
อ่ะคุณผู้ชมลองทำตามดูนะครับ
ครับผม
จีบไว้ข้างหนึ่ง
ตีไปข้างหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้องนับ1
หนึ่ง
2 3 เปลี่ยนข้างจึ๊บ
สอง จึ๊บ
นิ้ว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 ตั้งขึ้นมาเอาไหม
เออ
แม่เด็กคนนี้ไม่ตั้งใจเลยเอาจีบข้างหนึ่งก่อน
ครับผม
1 2 3จึ๊บ
หนึ่ง สอง จึ๊บอ่า
เริ่มดีกลับข้างเหมือนเดิม1 2 3จึ๊บจึ๊บ
<laughs>
<laughs> ท่านี้คุณผู้ชมลองไปฝึกดูเดี๋ยวให้คุณน้ำฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบรายการวันนี้
ขอเวลาฝึกก่อน อ่า
ครับผม
วันนี้เนี่ยนอกเหนือจากฝึกแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เมนูเพื่อสุขภาพวันนี้เปิดครัวสุขภาพของเราเนี่ย
ไอ้ยะ
พิเศษพิเศษ
พิเศษยังไง
ฮะก็เป็นเมนูที่แบบโอ้ยทำแล้วได้สุขภาพเต็มเต็ม
เอา โอ้โห
อ่า
ชักอยากจะรู้แล้วไปกันเลยได้ไหม
ไปกันเลยครับผม
แต่อย่าลืมฝึกนะ
อ่ะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเปิดครัวสุขภาพในวันนี้เนี่ยสืบเนื่องจากตอนต้นชั่วโมงนะครับเรามีท่าทางในเรื่องของการบริหารสมองเชฟตั้มวันนี้เนี่ย อาหารที่เราจะทำเนี่ยเป็นเมนูอะไรครับ
ก็เป็นเมนูอาหารเช้าในเวลาที่อาจจะไม่เร่งด่วนมากนักนะครับเพราะว่า
ครับผม
ถ้าส่วนประกอบเนี่ยเราเตรียมไว้ก่อนไม่ยากเลยนะครับ
คือเหมาะสมสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
ต้องครับผม
ครับผม
วันนี้อยากจะนำเสนอเมนูที่จะเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กครับ
อ่า
เพราะว่าเราทราบดีว่าหลังจาก 10 โมงไปเนี่ย
ครับผม
ถ้าเด็กนั่งเรียนหนังสืออยู่ท้องร้องนะครับหิวมองหาขนมแล้วเนี่ยมันจะไม่มีสมาธิในการเรียน
ครับ
เมนูวันนี้อย่างที่เราเห็นในส่วนประกอบ
ครับผม
อย่างเช่นนะครับสตรอเบอรี่เนี่ยนะครับผลไม้ที่มีสีแดงหรือกีวีนะครับ
ครับผม
หิมพานต์ เนยละลายหรือในสากลนี่เขาเรียกว่ากีนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารที่เสริมสร้างสารสื่อประสาทในสมองได้เป็นอย่างดี
ครับผม ก็มีส่วนผสมอย่างอื่นอีกไหมฮะ
งั้นก็มีซินนามอนนะครับถ้าในสุภาพสตรีที่อยากจะลดน้ำหนักนะครับตรงนี้มันจะช่วยการทำงานของอินซูลิน
ครับ อ่า ครับ
ข้าวโอ๊ตกับข้าวกล้องนั่นแน่นอนอยู่แล้วเป็นอาหารเส้นใหญ่นะครับ
อ่านะครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ในสูตรนี้เราใช้ชื่อว่าเมนูสูตรโจ๊กซ่อนผัก
ซ่อนผัก
ก็คือผักโขมนี่เองนะครับ
ครับผม
วันนี้เราเตรียมผักโขมที่ ลวกแล้วก็แช่น้ำเย็นนะแต่จะสังเกตคุณอ้ำนะครับว่า
ครับผม
ผมโรยเกลือไว้นิดหน่อยอันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งในสูตรของแมคโครไบโอติกครับก็คือให้ผักเนี่ยดูดซึมเอาความเค็มของเกลือทะเลเข้าไปโดยที่ไม่ได้ใส่ลงไปในอาหารขั้นแรกก็คือใช้น้ำ1ถ้วยนะครับในสูตรนี้สำหรับ2ที่
ครับ
ขั้นแรกผมก็จะละลาย
ใส่น้ำซุป
ผงซุปใส2ช้อนชาไปก่อนนะครับ
ครับ
เพื่อให้ซุปเนี่ยมีความ หวานแล้วก็ สำคัญคือนี่ไม่มีผงชูรสด้วย
ครับผม
เราให้น้ำซุปเนี่ยละลายได้ดีก่อนแล้วเราก็เอาข้าวกล้องใส่เลยเพราะว่าเราต้องการที่จะให้โจ๊กของเราเนี่ยข้าวค่อนข้างจะบานสักหน่อยพอดีนี้เป็นข้าวกล้องที่หุงค่อนข้างจะนิ่มนะครับ
ครับ ครับผม แล้วกันนะฮะ
โอเค ผักโขมเนื่องจากนี้เป็นสูตรซ่อนผักคุณอ้ำตัดให้ละเอียดที่สุดเลยนะครับ
ให้ละเอียดที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
ผักโขมนี่ก็ไปซื้อที่ร้านผักดีก็ได้นะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นก้านยาวหรือว่าเป็นผักโขมจีนครับคุณตั้ม
เป็นผักขม ตัวนี้น่าจะเป็นผักขมจีนนะเพราะต้นค่อนข้างใหญ่นะครับ จากนี้ผมก็จะเติมข้าวโอ๊ตนะครับเพราะว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยจะช่วยให้
ครับผม
โจ๊กของเราเนี่ยเป็นยางมากขึ้นนะครับ เอาทีนี้คุณน้ำโอเคใส่ถุงมือแล้วใส่เลยครับตอนนี้ใช้ได้
พอหรือยังครับคุณตั้มฮะ ใส่นะครับ ใส่ทั้งหมดเลยไหมครับ
ใช่ครับหมดเลยครับ
ตอนนี้ก็ถึงประมาณไหนแล้วครับคุณตั้มฮะ
ก็ตอนนี้ข้าวโอ๊ตกับข้าวกล้องเนี่ยบานได้ที่แล้วนะครับก็เปลี่ยนสภาพจาก
ครับผม
ที่ดูเหมือนข้าวต้มก็จะเละๆนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ในสูตรนี้นี่ถ้า จะต้องการเพิ่มความมันหรือว่าความหอมนี่อาจจะเติมนมถั่วเหลืองหรือนมสดเข้าไปนิดหน่อยได้นะครับ
ครับผม อืม ครับ
ครับอันนี้ ก็พอใช้ได้แล้ว นี่เดี๋ยวเราจะยกเสิร์ฟไปเลยนะครับ
เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็แต่งหน้าตาเราสามารถนำเป็นผลไม้อย่างอื่นได้ไหมครับคุณตั้ม
อ๋อได้ครับผมเพียงแต่ว่าสีสันนี่
อ๋อต้องมีสีสันนิดนึง
ก็ ใช่ครับผมถ้าเป็นเด็กๆนี่ก็สตรอเบอรี่แน่นอนอยู่แล้ว
นะครับ อืม
แต่ถ้าเขาจะเรียกหา อะไรที่มันหวานๆเพิ่มนี่ถ้าเป็นพวกน้ำผึ้งนิดหน่อยให้ราดนะครับแต่ก็อย่าหวานมากแล้วกัน
ครับ ครับผม อ่า โอเคนะคุณตั้มนะ
แค่นี้เดี๋ยวเราก็โรยคุณน้ำลองแต่งนะครับหิมพานต์แล้วก็โรย
ได้ครับคุณตั้ม
อบเชยนิดหน่อยนะครับ
ใส่นี้หิมพานต์ไปก่อนนะครับมะม่วงหิมพานต์นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วแต่ความชอบนะครับว่าจะเยอะหรือเปล่า
ส่วนนี้ก็คือผงอบเชยหรือซินนามอนนะครับก็จะทำให้
อ่า
สูตรตัวนี้สมบูรณ์มากขึ้น
โอ้โหหน้าตาน่ารับประทานมากฮะคุณตั้มครับ
ครับ
โอเคแล้วครับนี่คือหน้าตาที่เป็นเมนูเพื่อสุขภาพวันนี้บำรุงสมองทวนชื่อเมนูอีกครั้งเนี่ยคุณตั้มฮะ
ก็จะเป็นโจ๊กซ่อนผัก
โจ๊กซ่อนผักนั่นเองเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะฮะ
ร้อนนะครับระวังหน่อย
โอเคเดี๋ยวผม ทำนิดนึงนะครับ เป่านิดนึงนะครับ รสชาติดีครับรสชาติดี คือ อร่อยกว่าข้าวต้มแน่นอน มันมีหลากหลายรสชาตินะครับแล้วก็ ไอ้ที่เราโรยไปคืออะไรนะคุณตั้มฮะ
อบเชยหรือว่าผงซินนามอน
วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับเชฟตั้มมากๆที่มาทำเมนูอาหาร เสริมบำรุงสมองในวันนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะ ในส่วนของต้นรายการเนี่ยเราให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทำท่านะครับบริหารสมองไปแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมรับประทานอาหารแบบนี้ทุกๆเช้านะครับอาจจะมีปรับเปลี่ยนเมนูอื่นๆที่คุณตั้มเนี่ยนำมาสาธิตกันทุกสัปดาห์นะฮะวันนี้ขอบคุณเชฟตั้มครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
หม่อมหลวงจตุพรเกษมสันต์นะฮะประธานชมรมเชียงใหม่รักอาหารปลอดภัยนะครับส่วนเทปหน้านะครับจะมีเมนูเพื่อสุขภาพอะไรนำมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้าครับผม
คิดถึงเบบีเหมือนกัน บ้าแล้วอุ๊ยตายแล้ว
เอาสว่านเลยนะพี่
จุ๋มอะไรคะจุ๋มเอ้ยเดี๋ยวจ้าจุ๋มจ้าจ้าค่ะ
มี น้องจุ๋มอีกต่างหาก
จ้า
คุณผู้ชมครับใครที่ติดสมาร์ทโฟนแบบนี้นะครับโอ้มีปัญหาด้านสุขภาพอย่างแน่นอนวันนี้คุณหมอมีคำตอบนะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะเคที่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่ผมถืออยู่ในมือนี้คืออุปกรณ์การสื่อสารซึ่งสำหรับหลายๆคนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แม้แต่ผมก็ขาดมันไม่ได้เช่นกัน ท่านผู้ชมครับท่านทราบหรือไม่ว่าสมาร์ทโฟนนั้นมีผลต่อสุขภาพท่านอย่างไรนะครับสำหรับท่านที่ใช้สมาร์ทโฟนเป็นประจำข้อแนะนำของการใช้สมาร์ทโฟนอย่างปลอดภัยก็คือการใช้อย่างถูกต้องท่านจะต้องไม่ก้มหน้าไม่ก้มคอมากเกินไปและไม่ใช้ในเวลาต่อเนื่องมากเกินไปนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นที่มีแป้นกดทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น BlackBerry หรือ Android หรือแม้แต่ iPhone ที่ท่านสามารถใช้แป้นกดในเครื่องได้ก็ตามถ้าท่านใช้นิ้วของท่านมากเกินไปเป็นเวลาต่อเนื่องนานเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมส่งข้อความหรืออื่นๆอาจจะทำให้ท่านมีปัญหาเรื่องข้อนิ้วอักเสบและบาดเจ็บได้ เราเริ่มพบคนไข้ที่มีลักษณะเช่นนี้มากขึ้นดังนั้นการใช้สมาร์ทโฟนของท่านควรใช้แบบ smart จริงๆคำว่า smart จริงๆคือไม่ใช้ต่อเนื่องนานเกินไปควรใช้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นและอย่าใช้โดยท่าที่ผิดเช่นการก้มหน้ามากเกินไปหรือนานเกินไปนะครับท่านก็จะใช้สมาร์ทโฟนอย่าง smart และไม่เกิดการบาดเจ็บอันเกิดจากโทรศัพท์อันเป็นที่รักของท่านครับ
ครับผมคุณสุรเกียรติช้อนเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ ให้หมดทุกตัวเลยครับตัวเล็กตัวใหญ่เอาหมดเลยนะครับปลาดุกหลังบ้านนะฮะ
โอ้
ขอบคุณครับผม
นึกว่าเล่นหุ้นซะอีก
เฮ้ยคุณอ้ำ
อ้าวเฮ้ยพี่เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
โอ้นี่โอ้โห ตายตายตาย
เห็นปะล่ะโอ้ยใช้โทรศัพท์วันวันหนึ่ง3 ถึง 4 เครื่อง บ้าเลยพี่เดี๋ยวนิ้วล็อกอีกต่างหากนะเนี่ย
อ้าว
เป็นหรือยัง
ดูทักปุ๊บมาเลย
อ้าว
โอ้โหดูทัก
อ้าว เห็นไหมล่ะพี่
ทำไมเนี่ย
นิ้วล็อกอีกแล้วเนี่ย ปลดล็อกให้ ลักษณะจะปลดยาก เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับสมาร์ทโฟนใช้ถูกใช้เป็นนะครับ
เฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ถามไปว่าร้านที่นำเสนอในช่วงของอร่อยป้ายทองมีชื่อว่าอะไรคำตอบก็คือก้อไก่ก๋วยเตี๋ยวคุ้มเจ้าครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลกันด้วยนะครับ
โอ้โหนี่กำลังอินกับธรรมชาติอยู่เลย
ครับผม
นะครับแสงแดดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวว่าจะเอากล้องดิจิมอนมาถ่ายรูปสักหน่อย
ดิจิตอล
<laughs> สวยงามแต่ว่าน่าเสียดายคุณน้ำ
ครับผม
วันนี้เวลาหมดอีกแล้ว โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
สามารถติดตามพวกเรากันได้ทุกๆสัปดาห์นะครับ
ครับผม
ฮะ
ที่ไหนฮะ
ทางเคเบิลทีวีนะครับช่อง25 Channel นั่นเองนะครับ
โอ้โห นี่ไงไม่ธรรมดานะครับรวมถึง Facebook ด้วยนะครับเข้าไป search นะครับหน้าแฟนเพจของเราที่
กินดีออนทีวีนะครับก็คลิกเข้าไปเป็นแฟนเพจนะฮะ
ครับผม ถูกต้องนะครับและวันนี้ครับเหมือนเช่นเคยครับคุณผู้ชมฮะเราก็จะมีคำถามมาเพื่อแจกของรางวัลนะครับชิงเสื้อยืดเก๋ๆแบบนี้จากทางรายการของเรานะครับซึ่งวันนี้คำถามถามว่าอะไรครับคุณน้ำครับ
ในช่วงอร่อยป้ายทองนะครับคำถามของเรานี่มีอยู่ว่าวัตถุดิบหลัก ที่ใช้ปรุงประกอบเมนูนะครับในร้านอาหารป้ายทองของเราเนี่ย
ครับผม ครับผม
ชื่อว่าอะไร
กอไก่คือปลาดุก
ปลาดุก
และขอไข่คือปลาดิกอย่าตอบรวมกันมันจะกลายเป็นปลาดุกดิกไม่เอานะครับคุณผู้ชมครับตอบให้ถูกตอบให้ไวถ้าเกิดตอบได้โทรศัพท์มาเลยที่เบอร์
ขอไข่คือ ปลาดุก ครับผม หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0882681142 หลังจบรายการโทรมาเลยนะครับ
ถูกต้องนะครับวันนี้เวลาก็หมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยขอบคุณสสสนะครับ
แล้วก็แผนงานพัฒนาเครือข่ายการตลาดพืชอาหารปลอดภัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับผมอ่ะเวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ปิดท้ายรายการวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากกันครับกับกิจกรรมสาธิตอาหารปลอดภัยจากเชฟหลากหลายเมนูครับสำหรับคนที่สนใจอยากทำอาหารแบบปลอดภัยและมีสุขภาพที่ดีครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 กันยายนนี้ โดยงานนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆครับโดยรับจำนวนจำกัดสามารถโทรมาสอบถามและสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ 053 210 146 ครับ